สวัสดีครับทุกคน WellBoxing Zone4 ครับวันนี้มีคอนเทนต์บ้าๆอีกแล้ว ช่วงนี้มันมี patch ใหม่ใช่ไหม patch ใหม่แล้วก็ มีไซเบอร์โคม หน้าเพจ จะมีขุด สิ่งที่เราต้องการคือไซเบอร์โคมนี่แหละ ตอนนี้เราได้สว่านจากพี่อาร์มเวฟขับสุลต่านเวฟขับที่เรารู้จักกันเอง768 อัน เราจะขุด 24 ชั่วโมง 32 ID พร้อมกัน 32 ID 24 ชั่วโมงก็ 768 หัวทั้งหมดที่ต้องใช้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้อะไรบ้าง จะได้ไซเบอร์โคมไหม 768 อัน ตอนนี้ไม่แน่ใจสว่านกี่บาท ถ้า 12 บาทก็ 9,216 บาท ก็เกือบหมื่นนะทุกคน แค่ค่าสว่านนะเกือบหมื่นนะ ขุด 24 ชั่วโมง 32 ID เรามาดูผลประกอบว่ามันจะได้อย่างไร เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูตอนขุดแล้วก็ตอน รายงานผลเลยนะ เจอกันอีกทีก็นู่นเลย อีกหนึ่งวันประกาศผลเลย ลุย ตอนนี้กำลังเริ่มขุดแล้วนะครับ สว่านหนึ่งหัว 32 ID 24 ชั่วโมงกำลังขุดอยู่ เดินทางมาถึงกระบวนการผลิตแล้วเดี๋ยวรอดูผลประกอบการนะทุกคนว่าจะได้ ไซเบอร์โคมหรือเปล่าที่เราตามหา 9,000 กว่าบาทของสุลต่านเว็บครับ มาครับทุกคนตอนนี้เราขุดเสร็จหมดแล้ว 768 หัว 9,000 กว่าบาท ผลประกอบการโอ้โหโคตรเจ็บ อันนี้เช็คละเอียดแล้วนะทุกคน สิ่งที่ได้มา เอาแบบว่าถ้าของที่มันมีราคาหน่อยนะ แต่เอาขยะนินจาก่อนเลย ถ้ามันใส่ไม่ได้หรอ อ๋อใส่ ได้แค่ 99 ใช่ไหม ได้ขยะนินจามา แสนกว่าอันนะทุกคน แสนกว่าได้หัวใจมา 65,000 ได้โข่งมา317 อันคูณ10ก็ 3,000 กว่าอัน แล้วก็ได้สล็อต3มา1อัน ขยะนินจาได้แมวมา61 ตัว ได้แว่นโซนโฟมา3อัน ได้หลังไอพ่นทอง5อัน หัวแกะ3โมชิ4อัน แล้วก็ได้กล่อง random อะไรวะ random ไข่นะ5อัน แล้วก็ได้คูณ EXP อันเล็กมา194อันได้หลังหนามมา300กว่าอัน ได้ หน้าใบไม้300กว่าแล้วผมโจรสลัด300กว่าได้แค่นี้จริงๆแล้วคนเลทออกยากมากสิ่งที่เราตามหาไซเบอร์โคมไม่ออก ได้หูมิกกี้เมาส์ได้หลังทัชชาแล้วก็หัวโมชิ ประมาณนี้ทุกคนได้แค่นี้จริงๆนี่ได้หลังทอง ได้ชุดดราก้อน น่าจะได้คืนมาประมาณ 2-3 พันกว่าบาทได้อยู่ทุกคนลูกแก้วจะเป็นบวก10นะทุกคนประมาณนี้ เอาไว้แลกเหรียญสล็อต แก้วก็ได้มาพอสมควรครับ ลูกแก้วถ้าเอาไปแลกเหรียญสล็อตแล้วขายลูกแก้วได้ทั้งหมดประมาณนี้ทุกคน546บวก564 1เราคิดในกรณีเอาเหลืองแลกไปด้วยนะเนี่ย แก้วได้ทั้งหมด 3,154 เมตรคูณ10ก็ได้ 30,000 กว่าถ้าไปแลกเหรียญสล็อตเหรียญสล็อต 30,000 กว่าคูณเหรียญละ800 25M 25M คูณ M ละ35 25คูณ25อีก800ประมาณ รวมๆแล้วคลิปนี้เราเจ๊งไปประมาณ 6-7 พันทุกคนเพราะว่าไซเบอร์โคมไม่ออก ได้ประมาณนี้เองโอ้โห โคตรเจ็บ โอเคทุกคนฝาก ขอบคุณพี่อาร์มด้วยนะครับที่ให้มาทำอะไรบ้าๆสุลต่านเวฟขับ V34 ของเรานั่นเองใครๆก็รู้จักแล้วก็สุดท้ายนี่ฝากกดมาอุดหนุน V18 ด้วยร้าน WellBoxing นะทุกคนมีทุกอย่างของคนใช้มีของแท้ของสวมใส่เซตต่างๆหน้าเพจ WellBoxing Zone4 ได้เลยครับเจอกันใหม่ EP หน้าเดี๋ยวหาสปอนเซอร์มาทำอะไรบ้าๆให้ดูแต่ EP นี้ เจ๊งไปประมาณ 6,000 7,000 ประมาณ 6,000 ทุกคน 5-6,000 โคตรเจ็บเจอกันใหม่ EP หน้าไปแล้วจ้า